สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 25 มีนาคม 2567 นะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับหุ้นนิเคอินะครับเป็นหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับข้างหลังอาจารย์เนี่ยนะครับ สวยงามมากเลย ครับ ก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยสำหรับหุ้นนิเคอินี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ2รอบนะหุ้นนิเคอิเช้า 9:30 นกับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับบ่ายโมง ตรงนะครับประมาณนี้นะครับ ต้อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับว่าเช้านี้มีอะไรบ้างนะครับเช้านี้มีอะไรบ้างนะครับ ชมกันเลยนะครับ หุ้นนิเคอิเช้าเด่นนะวันที่25นะครับเด่นนะครับ4 5 6 7นะ บนนะครับเน้นบนนะ4 5 6 7เน้นบนนะครับเน้นบนนะขอเลือกที่4 5 6นะครับ4 5 6นะครับ ขอเอา6เป็นตัวรองนะครับ6เป็นตัวรองกับ7นะ6กับ7เป็นตัวรองนะครับ คู่กับ9012นะ9012นะครับ ส่วน4กับ5นี่ เป็นตัวเน้นแล้วกันนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไประหว่าง4กับ5นะ9559 0550 1551 2552นะครับ9449 0440 1441 2442นะครับตามนี้นะครับ ส่วนชุดวินนะครับมามองดูชุดวินนะ ก็4 5 6 7นะครับ90นะ6ตัวแล้วขออีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน1แล้วกันนะครับส่วนมากวิน7ตัวมันจะเข้าดีนะถ้าวิน6ตัวเนี่ยมันจะมาแค่ตัวเดียวหรือ2ตัว ก็คือบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละมันจะอยู่ในนี้นะครับ เราก็มาเน้นตรงที่5นี่ก็แล้วกันนะ มันตรงที่5นี่กันนะครับตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับใครชอบ4ตัวนี้ใครชอบตัวไหนก็จัดได้นะครับมันจะมาตัวหนึ่งหรือ2ตัวนี่แหละประมาณนี้นะครับเด่นเน้นบนนะ4 5 6นะครับขอเลือกที่4 5 6นะส่วน7เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับ ขอเน้นที่5นะครับผมประมาณนี้ที่เหลือนี่ก็คือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เด่นนะครับ ส่วนสายรูดสายวิ่ง ก็เน้นที่ 5 แล้วกันลอง 4 นะครับ ใครชอบ 6 ก็จัดไปนะ ใครชอบ 6 ก็จัดไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับ 5 5 นะครับ เน้นที่4กับ 5 นะครับ ส่วนสายรูดอยู่ทางสายเจาะอยู่ทางนี้นะ สายวินอยู่ตรงนี้นะครับ 4 step นะทั้งหมดนะ step ก็คือ รูดหนึ่งอย่างแล้ววิ่งหนึ่งอย่าง เจาะหนึ่งอย่างวินหนึ่งอย่าง เอาอันใดอันหนึ่งนะครับ แต่ช่อง vip tammada ก็ขอเลือกที่รูดกับวิ่งดีกว่านะครับ ปลอดภัยดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะได้น้อยหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้นะครับ ครับขอบคุณมากๆอ้าวจดไปเลยคราวนี้จบข่าวแล้ว จบข่าวแล้ว ให้ระมัดระวังด้วยนะ หุ้นนิเคอิ พักหลังๆเนี่ย4 5 6 วันมาเนี่ย มันจะเดินผิดปกตินะครับ ผิดปกติมากๆเลย จะเบิ้ลบ่อยมากนะครับ ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ ติดเบิ้ลไว้ทางที่ดีนะ ติดเบิ้ลไว้ สมมุติว่า ช่อง VIP ให้เด่น 4 5 6 7 อย่างเงี้ย ก็ติดเบิ้ลไว้ 4 4 5 5 6 6 7 7 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดเบิ้ลไว้ด้วยเพราะมันออกแปลกๆอยู่ ถ้าเป็นหุ้นบวกนะ ถ้าเป็นหุ้นลบนี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็พอที่จะ จับทางจับอะไรได้อยู่ แต่ถ้าเป็นหุ้นบวกคือมันขึ้นนะ หุ้นมันขึ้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 นเป็นบวกบวกนี่ มันจับทางยาก คล้ายๆกับ ปลามันไหลเข้าในบ่ออะไรเงี้ยมันเข้ามาเยอะๆๆมันก็จับยากอะไรเงี้ยมันไหลเข้ามาเร็วมากปลามันว่ายน้ำเข้ามา ในบ่อเราอะไรเงี้ยมันจับยากประมาณนี้แหละ แต่ถ้าหุ้นลบก็ไม่เป็นไรพอไปได้อยู่นะ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ที่พูดให้ระมัดระวังนะครับ ตามนี้นะครับ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ท่านโชคดีโชคดีนะใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีพบกันใหม่รอบบ่ายนะรอบเช้าก็ขอให้เฮงๆลองท้องไว้ก่อน เท่าไหร่ก็ดีหมดนั่นแหละ ขอให้โชคมานะครับ โชคดีโชคดีครับ